มาแนะนำระบบป้องกันระบบ เซฟตี้ นะครับ ของหินเจียยี่ห้อ DongCheng ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานแล้วเกิดการสะบัดนะครับ หินเจียจะหยุดการทำงานทันทีนะครับ ให้ทำการปิดสวิตช์แล้วเปิดใหม่นะครับ และอีกหนึ่งกรณีนะครับ อย่างสมมุติว่า เครื่องหินเจียเนี่ยเกิดกรณีหลุดออกจากมือนะครับ หรือว่าตกหล่นนะครับเครื่องก็จะหยุดการทำงานทันทีนะครับ นี่นะครับปลอดภัยด้วยนะครับ แล้วเขายังมีมือจับนะครับทำองศามาให้เหมาะตามสรีระมือนะครับ เวลาทำงานใช้งานก็ง่ายนะครับ และอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ ตัวแบตนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนแบต เปลี่ยนแบตออกนะครับ เราเผลอไปกดเปิดสวิตช์ไว้นะครับ ถ้าเราเสียบแบตไป เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ให้กด ปิดปิดสวิตช์นะครับ แล้วเลื่อนเปิดใหม่นะครับ เครื่องเขาจะใช้งานได้นะครับ แล้วมีอีกหนึ่งอย่างนะครับนี่ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ ไม่ต้องขันน็อต จะมีตัวล็อกให้ด้วยนะครับ เลื่อนปรับตามการใช้งานของเราได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปหา สั่งมาไว้ใช้งานกันดูนะครับ ของแบรนด์ยี่ห้อ DongCheng นะครับ ดองเช็งดีชัวร์